สวัสดีนะคะพบกับช่องสาวกะสินถิ่นกะสัย JO2 Official นะคะ นี่น้องมาแล้ว ไปดูกันนะคะว่าอุ๋งอิงมาหรือยัง น่าจะมาแล้ว
สวัสดีครับพี่หมอนุ้ย
นุชดู
สาวกสินถิ่นกระใส
วันเลย
เวทีคอนเสิร์ตนะครับ ไม่รู้ว่าครบหรือยังนะครับ
อันนี้
เป็นรอบมองนางก่อนด้วยโอ้ทัน
บัตรแล้วเดี๋ยว
พี่ตุ่นก็พร้อมเลย
ไปมาแล้วรอบนึงอลิส
หยุดหยุดหยุด
แต่ว่าต่อเฟี้ยงซ้ำอลิสเลยอ่ะ
ตัวสูงเท่า เท้าใหม่เหรอคะ วันนี้ต้องใส่เท้าแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันบาดนะลูก
ป้าดอยู่นี่เห็นหน้ามารับมาเนาะ
ลูกใส่ปากเด้อ
ส่งส่งส่ง
ให้คอยยึดด้วยว่าให้ร่างแค่ตั้งสีนะ แต่บนยางมันเลย
หม
หอมหม่ำ
เปลี่ยนชื่อก็ได้ลูก
ก็นึกว่าไม่น้องหิวเขา
ไม่ว่าหิวเขากับมาทางนี้ได้
150 200 เมตรได้หมดเลยโอ้โหเพราะว่าสายมิกผม80
80ตีย้ำมา100แล้วนี่อีก220
200 220ขั้นสุดทางทีนี่200เมตร
เอ้าแพ้ฝุ่นอีกเหรอ
มี
เป็นผื่น
แค่ยางนี่ก็พอแห้งแล้ว
หนูกินอะไรคะ
แค่เดินนี่ก็พอแรงแล้วนะ
ว่ายน้ำแข่งกันอันนี้คือตำรวจ
เอ้ากี่คิดยากขั้นเดินปนี้ก่อนไม่เคยคิดยาก
รับตาเลย
เอาตรงนี้เลยเหรอพ่อ
ยิ้มก่อน
ระวังได้ต่อ
กินอะไรนั่น
สำหรับสุภาพสตรีที่เข้าห้องน้ำตอนเย็นให้ระวังต่อฟางด้วยนะครับ
แม่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นครับจะไปเข้าห้องน้ำต้องมีเกี่ยวไปด้วย
ทิชชู่อย่างเดียวอย่างเดียว
อันนี้ไหม คันแท้ไหม
เป็นบรรยากาศ ทุกวันที่น้องมาเราก็จะ ขับมาเร็ว
สัญญาณไม่ได้ พาออกไปคันแท้หน้าแล้ว
เลาะ
อลิสม่วนเลย
ยังกันแท้ยังกันทัน
ป๊าจะไปหาเสบียงเหรอ เอาแก้วมาฝากพี่หมอน ไหม
เป็นชุดจุดตรวจจุดสกัดนะครับ ที่เข้ามาทางชุดที่หนึ่งนะครับ
ชอบจริตการหัวเราะและปิดปากของอลิสมากเลย
ก็มีนายวิชัยโตงาม ยกมือนะครับ นายนพกรอินทวม บอกเพื่อนๆด้วยนะครับนายยศนันท์แมงยิ่ง นายเฉลิมโตงามนายสุรศักดิ์โกศลนายเทียมเทสิงรำนางทองแสงอินทิสานะครับ ต่อไปนายเวชจุดแม่นะครับ นายบุญจันทร์โกศล นายหนูนาเชื้อพรหมานะครับในชุดไปอยู่กับชุดจุดตรวจจุดสกัดชุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปจุดตรวจจุดสกัดชุดที่สองจุดที่สองครับ
คือว่ามันไกลมาก
จัดงาน ที่เข้ามาเลย ที่เข้ามานะครับไปอยู่ตรงนั้นนะครับกองวัยรุ่นนะครับ นายสุดใจสาสุข ร่วมกับผู้กองบุญยงนะครับอันนี้พบรชุดนายสุดใจสาสุขนายกันศักดิ์นวลศักดิ์ศรีนะครับนายนิคมเชิดงาม น้องหุ่นโสมงามนายสมศักดิ์โสมงามนายพรหมีสาแก้ว มีสามเลยนะครับนางสุภัตราคงประโคน นายนัชวีผู้เพชร นายขุนบุญประดับ และนางสาวจันจิราขอระบันนะครับอันนี้คือชุดที่ไปอยู่สามแยกทางเข้ามานะครับ ต่อไป
ป้าดแม่ไปจองที่บ่
นั่นแหละอุ้ยคุณเพราะว่าสารจะปูไว้ให้แล้วไปจองที่
นั่งไหนอ่ะ
คุณเหลือข้างหน้าพุ่นแหละ
เออ
นายสุรัตน์ โกติรำนะครับนางสาวอำไพกสินรำ นายภัทรพลเนศักดิ์ศรี นายบัญชา
ย่างได้บ่
นายประสิทธิ์แก้วสุข
ย่างง่ายเนาะอย่าปีย่าง
คุณได้คุณแม่
นางลาวัลย์นวรัตน์นะครับชุดนี้ไป
อยู่บันไดยังมามาเด้อ
อำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับ
เขาถามผัวเขา
อยู่บริเวณจอดรถ
คุณลูกหลานยังมาทันเขามา
ลูกหลานกำลังเข้ามา
ต่อไปจุดจอดรถบริเวณโรงเรียนบ้านโคกตะโกนะครับ ไปช่วยเจ้าหน้าที่นะครับ นายป้อมเชิดจิตมาแล้วนะนายสง่าบุญส่งนายสมบัติพุ่มพฤกษานายนิคมจุดแก้วนะครับ อันนี้ชุดโรงเรียนนะ
ขออนุญาตบ่ย่างไปได้อพี่น้องมัน <coughs> ย่างยาก
ครับตลอดนอกนั้นก็จะเป็นชุด
มันไกลมาก เดินถ้าเดินจากนี่ไปนู่น ก็คือสุดยอดมาก อย่างไกล
เพราะว่าเป็นเจ้าภาพ
เนาะดูรวมๆไปก่อนนะคะแล้วค่อยดูตอนที่เขาเจ้า
นะครับขออนุญาตนะครับ
มีแล้วกัน
ในระหว่างนี้นะครับสมาชิกของหมู่ไหนนะครับที่ยังไม่มานะครับ เวลามานะครับท่านที่มาก่อนนะครับ ก็แจ้งด้วยนะครับว่า ของท่าน ซึ่งก็จะจัดไว้ในหมู่เดียวกันนะครับ อย่างหมู่ 9 ก็อยู่กับหมู่
น้องไปแล้วนะคะ
9 นะครับก็อาจจะมีหมู่ 10 หมู่ 11 ไป ปะปนบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็คาดว่าเชื่อว่าทุกท่านนะครับ รู้จักกันแล้วเนาะนะครับ รู้จักกันทุกคนนะครับ ก็ นะครับในระหว่างเข้าจุดนะครับเพื่อนที่ยังไม่มานะครับก็
เอ๊ะน้องไปพักนะคะเพราะว่ามันไกลเนาะแล้วยางอ้อมงานเลยนะคะพี่น้อง
ประสานนะครับว่าจุดรับผิดชอบอยู่ตรงไหนนะครับ
น้องนี่คือยางอ้อมงานเลย
จะได้เข้าจุดถูกนะครับ จะได้ไม่หลงไม่สับสนนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับ
นะคะ
กลุ่มของ นายชอบนายจุน นายสร้อยนายสมศักดิ์นายเอียดนายพนาหมู่1นะครับ
นี่ยังไม่เสร็จเลย ไปเอาของก่อน
จนถึงคนสุดท้ายนายพงศกร หมู่3หัวหน้าชุดของฝ่ายตำรวจนะครับร้อยตำรวจเอกวรานนท์อุ้มลำเชิญผู้กองวรานนท์ ขยับรถอ่ะรองหัวหน้าชุดพี่สุวิจักร มาโชว์ตัวนิดนึงเดี๋ยว นายชอบนายจุนจะได้ประสานการปฏิบัตินะครับเป็นกำลังภายในนี้นะครับอันนี้ผู้หมวดสุวิจักรนะครับนายชอบอยู่ในแถวไหมครับ โอเค พี่ชอบนะครับเป็นชุดข้างในประสานกับหัวหน้าชุดได้เลยเพราะว่า เวลาลูกชุดท่านมาเนี่ยตอนนี้อาจจะมายังไม่ครบใช่ไหม นายชอบก็จะมีนายจุนนายสร้อยนายสมศักดิ์นายเกียรตินายพนานนายเสรีนายพุทธนายสาครบุญมีนายสิริชัยนายวันมีนายวุฒิชัยนายเล็กนายบุญกรเนี่ยหมู่2หมู่1หมู่2คือนายบุญมีคนเดียวนะครับที่เหลือ5ท่านก็คือหมู่3นะครับถ้ามาแล้วนายชอบก็พานะครับมาแล้วก็มามอบหมายกำลังกันกับพี่ผู้กองสุวิจักรแล้วก็ชื่อว่าผู้กองวรานนท์อุ้มลำนะครับ ชุดของ นายพันสายวิเศษหมู่3นะครับนายชอบนิโรลำหมู่4อันนี้นายชอบเจิมจอหอนะหมู่1 นะใช่ไหมอาวุธปืน20นะ
เริ่มมาแล้ว
ชุดต่อมานะครับนายพันสายวิเศษนายชอบนิรมลำหมู่4นายพรชัยพานหมู่ 5นะหมู่5ก็
เดินไกลนิดนึงนะคะ ไม่ใช่
จนถึงนายประสิทธิ์นะครับแล้วก็ชุดหมู่
คะ นี่ค่ะเก็บบัตรค่ะ
6 ชุดนี้จะประกอบกำลังกับร้อยตำรวจเอกพัชรพงษ์ธนเมธีครับโอเค เป็นคนพื้นที่อยู่แล้วใช่ไหม
ไกลไหมคะ
น่าจะรู้จักน้อง
คือป้า ด
เดี๋ยวประสานการปฏิบัตินะครับกับชุดนี้นะครับ
เดินไกลมากเลยนะ
ประตูทางเข้าขอให้ค้นให้ละเอียดนะครับ ความ